สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TruckGun Club นะครับ ช่องที่ให้สาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเทคโนโลยีของรถบรรทุกและอาวุธปืนนะครับ และแน่นอนครับ และสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องของราคารถบรรทุก Euro ห้า Max นะครับ ในรุ่นของ F Series แต่จะอยู่ใน รุ่นกลุ่มของ FRR กันนะครับ FRR ของ Euro ห้า เนี่ยก็จะแบ่งเป็น ออยู่ สาม รุ่นด้วยกัน ก็จะมีแรงม้ามาตรฐาน แรงม้าสูง แล้วก็ FRR Mixer นะครับ ถ้า เมื่อก่อนในรุ่น Euro สาม เนี่ย ก็จะมีรัว หนึ่งร้อยเก้าสิบ กับ สองร้อยสิบ ใช่ไหมครับ ตอนนี้เราขออนุญาตเรียกเป็น FRR แรงม้ามาตรฐานกับแรงม้าสูงนะครับ ทีนี้ราคาที่เราจะอัปเดตกันในคลิปนี้นะครับ นี่เป็นคลิปเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็จะ แจ้งเป็นคะแนนแทนคำว่าราคานะครับ เพราะเดี๋ยวจะไปติดลิขสิทธิ์ของทาง YouTube นะครับ ทีนี้คะแนนที่เราจะแจ้งเนี่ย หน่วยก็จะเป็นคะแนนนะครับ หน่วยไม่ได้เป็นบาทเนาะ คะแนนที่เราจะแจ้งเนี่ยจะเป็นคะแนนหน้าร้านนะครับ คะแนนหน้าร้านที่ ยังไม่หักส่วนลด ยังไม่ได้มีแคมเปญใดๆนะครับ เผื่อท่านที่กำลังมองหารถสนใจรถเนี่ยจะ ได้มีข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะเอาไปรวมกับราคาตัวถังที่ท่าน มีในใจแล้วนะครับ ก็จะได้เอาราคาเชสซีเนี่ยไปรวม อันนี้เฉพาะหัวเก๋งเชสซีเนาะ เอาไปรวมท่านจะได้หาเงินดาวได้ หรือประมาณการคร่าวๆในการวางแผนการใช้รถซื้อรถได้อย่างใกล้เคียงและแม่นยำมากขึ้นนะครับ เพราะนี่เป็น คะแนนหน้าร้านนะครับ <coughs> มาเดี๋ยวเราจะมาดูในรุ่น FRR กันนะครับ อัปเดตกันเลยตอนนี้นะครับ ก็สำหรับ FRR นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม รุ่นนะฮะ อันนี้ผมแบ่งให้ดูซ้ายขวาเนาะ ก็จะเป็น FRR Max Torque เอ่ย FRR รุ่นมาตรฐานเอ่ย FRR แรงม้าสูงเอ่ย FRR Mixer ก็ดี เนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูราคากันทีละรุ่นทีละโมเดลนะครับ ไปกันครับ ในรุ่น FRR เนี่ย ก็จะเราจะมาดูกันที่แรงม้า มาตรฐานกันก่อนนะครับ ทีนี้รุ่นแรงม้ามาตรฐานเนี่ยมีกี่โมเดลไป เดี๋ยวเราก็จะ ไปดูกันนะครับ อ่า นี่ครับ นี่ก็จะเป็น รายโมเดล ใน FRR รุ่นมาตรฐานเนาะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดด้วยกัน สี่ รุ่นย่อย สี่ โมเดลนะครับ อ่า ก็ ผมให้สังเกตอย่างนี้นะครับ ตอนเนี้ยในรุ่น Euro ห้า Max เนี่ย FRR รุ่นมาตรฐานเนี่ย ก็จะมี ช่วง ซี อี นะครับ หรือ Cab to End นะครับ ก็คือ ระยะหลังเก๋งนะครับ ตรงนี้เลย ไปจนถึงปลายเชสซี อันนี้ขอเรียกว่า ซี อี นะครับ นี่คอลัมน์ ซี อี ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะ ก็จะสังเกตได้ว่ามันจะมีอยู่ สอง รุ่นเนาะที่ ใช้ ความยาวในการต่อตัวถังอ่ะหรือระยะเชสซีเนี่ย สี่เมตรยี่สิบ อยู่ สอง รุ่นด้วยกัน รุ่นแรกนะครับ จะเป็นรุ่น FRR เก้าสิบ เอช เอ็น เอ็กซ์ ที บี นะครับ ตัว ที บี นะครับ ตัว T เนี่ยก็คือตัว Max Torque หรือเฟืองช้านั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นอัตราทดเฟืองท้าย ที่ช้าก็จะเหมาะเรื่องของงานปีนไต่หรืองานบ่อดินอะไรพวกนี้ เดี๋ยวเรื่องสเปคเราจะมาคุยกันอีก part หนึ่งครับ เดี๋ยวจะยาว ถ้าอธิบายอันนี้เรามาแจ้งเรื่องของคะแนนหน้าร้านกันก่อนเนาะสำหรับ Max Torque เนี่ยคะแนนหน้าร้านเนี่ยครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน คะแนนเนาะ อีกรุ่นหนึ่งครับที่ความยาวเท่ากันเชสซีเท่ากันหรือ ซี อี เท่ากันเนี่ยก็เป็นเฟืองเร็วนะครับ รุ่นรหัสรุ่นนะครับ FRR เก้าสิบ เอช เอ็น เอ็กซ์ เอฟ บี ตัว F นะครับก็คือ เฟืองเร็วเนาะจำอย่างนี้ก็ได้ครับตัว F เนี่ยคือ fast นะฮะตัว T ก็คือ torque ก็คือช้านะครับ fast เร็วก็ คะแนนหน้าร้านนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน คะแนนเท่ากันครับไม่ว่าจะเป็นเฟืองช้าหรือเฟืองเร็วเนี่ย คะแนนเท่ากัน นะ อีกหนึ่งโมเดลครับรหัสรุ่น FRR เก้าสิบ แอล เอ็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ บี นะครับอันนี้ ความยาว ซี อี หรือช่วงต่อกระบะช่วงต่อตัวถังความยาวเชสซีเนี่ยอยู่ ห้าจุดหกเก้า เมตรนะครับ เกือบๆจะเป็น ห้าเมตรเจ็ดสิบ แล้วนะครับ ความยาว ของเชสซีตัวนี้นะครับคะแนนหน้าร้านนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน คะแนน นะ แล้วก็ อีกหนึ่งโมเดลครับ FRR เก้าสิบ เอ็น เอ็น เค เอ็กซ์ บี นะครับ ความยาวอยู่ที่ หกจุดห้าเก้า เมตร หรือ เกือบๆจะเป็น หกเมตรหกสิบ แล้วนะครับ คะแนนหน้าร้านอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดพัน คะแนนนะครับนี่ก็เป็น สี่ โมเดลในรุ่น FRR แรงม้ามาตรฐาน นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะขยับไปดูอีกหนึ่งรายรุ่นนะครับที่เป็น FRR แรงม้าสูงนะครับ ทีนี้ FRR แรงม้าสูงเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าครับผม ก็มีความยาวเชสซีหรือเรียกว่าเป็นโมเดลแล้วกันครับลายโมเดลเนี่ยเท่ากันเลยครับ สี่โมเดลเท่ากับตัวแรงม้ามาตรฐานเลยนะมาดูกันครับแรงม้าสูงเนี่ยข้อสังเกตนะครับนี่เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับชื่อรหัสรุ่นนะครับ FRR เก้าสิบ เอช เอส เอ็กซ์ ที บี นะครับตัว T เนี่ยฮะข้างๆตัว B นะครับเป็น Max Torque ก็คือเฟืองช้าความยาวเชสซีสี่เมตรยี่สิบนะครับคะแนนหน้าร้านนะครับ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเจ็ดพัน คะแนนนะอีกรุ่นหนึ่งอ่าอีกโมเดลหนึ่งครับ FRR เก้าสิบ S S X F B นะฮะอันนี้จะเป็นเฟืองเร็วเนาะ FRR เก้าสิบ H S X F B นี่เป็นเฟืองเร็วนะครับสี่เมตรยี่สิบเหมือนกันความยาวเท่ากันระหว่างเฟืองช้ากับเฟืองเร็วนะครับเพราะฉะนั้นคะแนนเท่ากันครับ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเจ็ดพัน คะแนนเท่ากันนะถัดมาอีกหนึ่งโมเดลครับ FRR เก้าสิบ แอล เอส เอ็กซ์ เอ็กซ์ บี อันนี้ความยาวเชสซีอยู่ที่ห้าเมตรหกสิบนะครับหรือห้าเมตรหกสิบเก้าเซนติเมตรนะครับคะแนนหน้าร้าน หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพัน คะแนนครับอีกหนึ่งโมเดลนะครับตัวยาวหน่อยยาวพิเศษเลยอันนี้ FRR เก้าสิบ N S K X B ความยาวหกเมตรห้าสิบเก้าเซนติเมตรนะครับคะแนนหน้าร้านอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองพัน คะแนนนะครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองพัน นะครับคะแนนอันนี้เป็นคะแนนหน้าร้านนะครับเฉพาะหัวเก๋งกับเชสซีย้ำอีกครั้งแล้วกัน <laughs> ยังไม่รวมตัวถังนะครับอ่าเรามาดูอีกหนึ่งรุ่นนะครับอ๋อเป็นเป็น FRR Mixer เนาะทีนี้สำหรับ FR Mixer ครับแน่นอนครับก็จะมีแค่โมเดลเดียวนะครับก็คือตัวนี่เลย FRR Mixer อันนี้จะเป็นแรงม้ามาตรฐานนะครับถ้าเทียบเท่ามาตรฐานก็คือตัวหนึ่งร้อยเก้าสิบนั่นแหละครับนี่ก็เป็นตัวหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าเนาะ FRR รหัสรุ่นครับ FRR เก้าสิบ เอช เอ็น เอฟ เอ็กซ์ บี นะครับความยาวเชสซีก็เท่ากันครับสี่เมตรยี่สิบเนาะแต่อันนี้เขาไปทำมิกเซอร์เพราะฉะนั้นเรื่องของ ไฟล์ WinPDO เนี่ยก็จะติดมาเป็นมาตรฐานจากโรงงานนะครับ เพราะฉะนั้นคะแนนเขาก็จะสูงกว่าเล็กน้อยสำหรับเฟืองช้ากับเฟืองเร็วนะครับ อันนี้อยู่ที่หนึ่งล้าน หกแสนสองหมื่นคะแนนครับ ครับผมแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็น คะแนน หน้าร้านของ FRR ทั้งสามรุ่นนะครับ แต่ก็มีโมเดล ที่หลายโมเดลเนาะก็คือช่วงความยาวเชสซีนะครับที่แตกต่างกันออกไป มีทั้งเฟืองช้าและเฟืองเร็วนะครับ เดี๋ยวผมให้ข้อสังเกตตรงนี้อีกนิดนึงดีกว่าครับ ก็คือ รถ FRR สำหรับที่เป็นแรงม้าสูงกับแรงม้ามาตรฐานเนาะก็สังเกตตรงนี้ครับ เราดูที่รหัสรุ่นตรงนี้นะครับ ใน ในช่องไหนก็ได้ครับ ดูรหัสรุ่นด้วยกันก็ได้ครับ เป็นตัว FRR เก้าสิบ H ฮ่องกง N Norway X T B นะครับ ตัว N Norway นะครับ ตัว N ข้างๆ พอเป็น เก้าสิบ H N นะครับ ตัว N นี่คือ แรงม้ามาตรฐาน นะครับ X T B ตัว T ครับจะเป็นตัว torque ก็คือเฟืองช้านะฮะ ตัว F เนี่ยเป็นเฟืองเร็ว เนาะ ทีนี้มาดูในรุ่นของ แรงม้าสูงกันนะครับ อ่าเนี่ยครับ ลองดูครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยก็จะเป็นตัว S ละ FRR เก้าสิบ S อ่า เอช เอส นะครับ นี่ฮะ ต่างกันตรงตัว S กับตัว N นะครับ ดูจากตรงรหัสรุ่นนี้ก็ได้เนาะ ก็เอามาแนะนำกันครับเผื่อท่านใด ไปเจอ spec sheet นะครับ ก็ จะได้เข้าใจ ง่ายๆเลยนะฮะข้อสังเกต ครับผม ก็แน่นอนครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอคงคงจะฝากไว้ประมาณนี้เนาะแล้วก็ย้ำอีกครั้งครับในเรื่องของในการแจ้งคะแนนหน้าร้านเนี่ยก็จะเป็นคะแนนหน้าร้านจริงๆนะครับ ยังไม่ได้หักส่วนลดหรือแคมเปญใดๆ หากท่านมีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวทาง ผมก็จะมาตอบข้อสงสัยให้นะครับ หรือต้องการสอบถาม อื่นๆ นอกเหนือจาก ที่นำเสนอในคลิปนี้ก็สอบถามได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาอัปเดตเรื่องของคะแนนในรุ่นอื่นๆกันต่อไปครับ ก็วันนี้ต้องขอบพระคุณมากเลยครับสำหรับการรับชมติดตาม ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe และแชร์ให้กับช่อง TruckGunClub ด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ